สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมน้องเหลิมจะมานะครับผมมาแกงส้มมะละกอนะครับผมในการแกงส้มมะละกอนะครับผมก็จะใช้พริกแกงส้มนะครับผม แล้วก็ปลาเศษปลาซาบะหรือใส่ปลาซาบะก็ได้นะครับผม มะเขือเทศแล้วก็เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปปั่นนะครับผมเอาไปปั่นนะครับผมพริกแกงสูตรพริกแกงเราตำเองก็ได้นะครับผมพริกแดงนะครับผมเป็นพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับผม เสร็จแล้วมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะครับผมกะปิเล็กน้อยนะครับผม แต่ตำเข้าไปนะครับผมตำเข้าไปให้มันละเอียดนะครับผมสูตรพริกแกงที่ผมเคยลงไว้ครับเป็นสูตรพริกแกงโบราณนะครับผมนั่นแหละสามารถทำเป็นแกงส้มได้นะครับผมเพียงแต่ตัดตะไคร้ออกไปหน่อยนะครับผมคือตะไคร้ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียวพอนะครับผมเดี๋ยวเราตัดตะไคร้กับกระชายใส่แค่นิดเดียวแค่เล็กน้อยนะครับผมให้มีกลิ่นนิดนิดนิดหน่อยนะครับผมหรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะครับผมปั่นหยาบๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับเรามาดูกันนะครับผมปั่นพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะครับปั่นหยาบๆใส่ลงไปเลยพริกแกงจะใส่ขมิ้นไปก็ได้นะครับนิดนิดหน่อยหรือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราเดือดแล้วครับ ผมจะปรุงเลยนะครับผมใส่น้ำส้มสายชูลงไป เป็นเคล็ดลับที่ถนอมอาหารนะครับผมไม่ให้แกงมันเสียเร็วบูดเร็วนะครับผมรสดีลงไปรสดีหรือว่าผงซุปนะครับผมใช้คนอร์เจนะครับผมมันทำให้รสชาติกลมกล่อมใส่น้ำมะขามเปียกนะครับผมผมปั่นเลยนะครับผมเพราะผมกะปริมาณมะขามนะครับผมซีอิ๊วขาวนะครับให้มีความหอมรสชาติแซ่บยิ่งขึ้นนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมลองใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง ก็ได้ เกลือไม่ใส่เพราะว่าเกลืออยู่ในพริกแกงอยู่แล้ว ใส่มะละกอลงไปเลย ไม่ต้องรอ เดี๋ยวความหวานของมะละกอมันก็จะออกมา รสชาติก็จะออกกลมกล่อม เปรี้ยวหวาน ลงตัว ที่ใส่มะเขือเทศก็เพราะว่ามะเขือเทศจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานอยู่ในตัวนะครับผมแล้วก็ทำให้ รสเขาเรียกว่า น้ำมันนัวนะครับผม บางคนไม่มีปลาซาบะก็ใส่แค่เห็ดอย่างเดียวก็ได้นะครับผม น้ำเดือดลงเล้งลงเล้งละ แกงส้มอ่ะมันต้องแกงค้างคืนนะครับถึงจะแซ่บ นี่แกงตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าก็จะแซ่บ พรุ่งนี้เช้าก็อุ่นอีกรอบหนึ่งก็ รสชาติก็ฟินแล้วครับ ฟินเวอร์ฟินเวอร์ เราจะใส่ถั่วใส่อะไรก็ได้นะครับผมเป็นแกงผักรวมไปก็ได้ ใส่ผักแคก็ได้นะครับผม แต่เรา ชิมก่อน รสชาติหอมละ เปรี้ยว มีความเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะครับผมของมะเขือเทศ น้ำมะขามโอเค พอละ แซ่บละ นะครับผมก็น้องเหลิมก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับได้ร่วมฝึกฝนทำนะครับผมแกงส้มนะครับผมมะละกอนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่กดกระดิ่งนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะผมอาจจะ ทำเมนูอาหารขึ้นมาใหม่ๆก็ถ้าเรากดกระดิ่งเรา กดกระดิ่งก็คือกดติดตามนะครับเราก็จะได้ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันก็จะขึ้นเตือนบอกนะครับผมว่ามันมีกับข้าวอะไรบ้างนะครับผม จะได้เป็นกับข้าวที่แบบว่าไม่จำเจนะครับผมมีเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับผมสูตรอันนี้แบบแซ่บเห็นไหมนัว แซ่บมากนะครับผมถ้าไม่มีปลาซาบะเราตัดปลาซาบะออกใส่เห็ดนางฟ้ากับ มะเขือเทศลงไปแค่นั้นแหละก็ได้ละแต่ถ้ามีปลาซาบะรสชาติจะโอเคนะครับผมมีความอร่อย นะครับผมก็ ตอนนี้รสชาติก็กลมกล่อมแล้วแหละแต่มันจะยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมแต่พรุ่งนี้เช้านะครับผม แล้วอุ่นอีกรอบนึงนะครับผมรสชาติจะฟินมากผมแกงส้มนะครับผมหรือว่าแกงพะโล้นะครับผมนะครับค้างคืนจะทำให้ รสชาติอาหารอร่อยนะครับผมหรือว่าจับฉ่ายนะครับผมหรือว่าตุ๋น กะหล่ำนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นค้างคืนยิ่งแซ่บนะครับผมแซ่บนัวนะครับผมก็น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมได้ร่วมฝึกฝนทำทานกันนะครับ ทุกวันพระวันเกิดทุกวันบางมื้อบางเวลานะครับผมน้องเหลิมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ยอมรับในผิดตน อดีต